นนท์โสภาวันนี้ช่วย present Cargo Box ให้น้าด้วย น้าติดประชุมด่วน ขอบคุณครับ
โอเคครับน้าโอ๊ตได้ครับ สวัสดีครับ ผมนนท์โสภานะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับตู้ไฟเบอร์กลาสน้ำหนักเบาในรถกอล์ฟดัดแปลงนะครับ ในส่วนของตัวตู้นะครับ มีขนาดความสูงที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซน และขนาดความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เข้าไปในพื้นที่ที่จำกัด ที่ต้องการการรับส่งอาหารและสินค้าและบริการในพื้นที่ที่กระชับ อย่างเช่น ศูนย์ประชุม คอมมูนิตี้มอลล์ต่างๆ ในคอนเซปต์ที่ว่ากระชับรวดเร็ว ในส่วนของการเปิดปิดนะครับ ดันเข้าไปเปิดขึ้น ในส่วนของทางด้านซ้ายนะครับทำเหมือนกันครับ ดันเข้าไปปุ๊บ ดันขึ้นปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็เปิดจากทางด้านซ้ายก่อนเสมอนะครับปุ๊บ พอเปิดประตูออกมานะครับ เสื้อผ้ามันเยอะใช่ไหมค้นหายากใช่ไหมไฟตัวนี้ครับ เปิดปิดอัตโนมัติ ในส่วนของผนังนะครับ ของเราจะเป็นผนังของไฟเบอร์กลาสที่เป็นรูปแบบของแซนด์วิชพาเนล คุณสมบัติเด่นนะครับ คือแข็งแรงทนทาน พื้นผิวเรียบ น้ำหนักเบา เวลาเคลื่อนที่ประหยัดพลังงาน มาในส่วนของพื้นนะครับ เป็นพื้นสแตนเลสลายตีนเป็ด ข้อดีนะครับสำหรับการเคลื่อนย้ายที่ต้องเคลื่อนย้ายตลอดเวลา จะเกิดรอยยาก แข็งแรง ทนทาน กันลื่น และก็ล้างง่าย และในส่วนของรถคันนี้นะครับ ทางลูกค้าต้องการขนย้ายเสื้อผ้า ทางเราได้ดีไซน์และออกแบบเป็นช่องช่องช่องของการแขวนเป็นสแตนเลสนะครับ ในการขนย้ายเสื้อผ้าของงานประเภทเสื้อผ้าเนี่ยครับ ความเสียหายจะเกิดขึ้นได้ยากมาก เพราะเรามีช่องแล้วเสื้อผ้าจะยับยาก การเคลื่อนที่ได้ง่าย และเสื้อผ้าสามารถขนได้เยอะมาก เหมาะสำหรับงานที่ว่าเป็นโปรดักชันที่ต้องการขนย้ายเสื้อผ้า หรืองานจำเพศธุรกิจที่ต้องการขนเสื้อผ้าในการขนเสื้อผ้าเยอะและขนเสื้อผ้าตลอด ไม่เกิดการยับแน่นอนครับ ผมรับประกัน ต่อไปมาทางด้านหลังกันนะครับ เราเอาล็อกกันลมนะครับขึ้นมา ใส่เข้าไปกดลงปั๊บเรียบร้อยแข็งแรงทน ผมมั่นใจ ส่วนอีกทางด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีด้านขวา ทำเหมือนกันเลยครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ทางลูกค้าให้โจทย์มาเลยว่าด้านหน้าขนส่งเสื้อผ้า ด้านหลังขนส่งอาหาร และนี่ครับการขนส่งอาหาร ทางประตูของเรานะครับ เป็นการเปิดปิดที่ไม่ใช้แรงเลยปึ๊บ แล้วพอโช้คอัพเด้งขึ้นมาปุ๊บไฟเปิดปิดอัตโนมัติ ที่กดด้านนี้ครับ ไฟจะเปิดปิดอัตโนมัติ เรายังมีการแบ่งแยกได้ว่าอาหารจำเพศหนึ่งอยู่อีกที่ อาหารจำเพศหนึ่งอยู่อีกที่ เป็นการแบ่งชั้นแบบชัดเจน แล้วมาถึงตรงนี้เป็นไง เห็นสินค้าของเราแค่นี้ เรายังมีสินค้าอีกมากมายครับ ให้ลูกค้าได้เลือกสรร เรามีหลังคา CARRYBOY ที่โด่งดังมานานแล้วกว่า ห้าสิบ ปี และยังมีรถพยาบาล รถบ้าน slide in slide on touring และก็ accessory ต่างๆ อีกมากมาย แต่ถ้าหากลูกค้าอยากรู้ว่าเรามีสินค้าอะไรบ้างที่เราจำหน่ายไปแล้ว ให้ลูกค้าทุกคนไปตามชมได้เลยครับที่บ้านดำ บ้านฟ้า บ้านแดง และถ้าลูกค้าคนไหนนะครับสนใจสินค้า ติดต่อได้มาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สอง แปด ห้า แปด ห้า และมีอีกหนึ่งเบอร์นะครับ สอง สาม หก ศูนย์ เจ็ด ห้า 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 โอเคนะครับ และเรายังไม่หมดแค่นั้น และยังมีสินค้าและบริการอีกมากมายในเว็บไซต์ของเรา ไปรับชมสินค้าและเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แคลรี่บอย ดอท คอม และในเร็วๆนี้นะครับ เรากำลังจะมีงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม มีสินค้าของ Carryboy ไปจัดโชว์จัดแสดงกันมากมาย เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจ อยากไปพบกับพวกเราตัวเป็นๆอยากไปดูสินค้าตัวเป็นๆไปเจอกันได้ที่งาน Motor Expo ครับ และถ้าใครนะครับสนใจสินค้าของ Carryboy ติดตามไว้ได้ และเจอผมใหม่ นนท์โสภารายงานตัวครับ
CARRYBOY, the name of quality and design.